เฉลยแล้วประโยชน์ของเสาหน้าเซเว่นหลังคนถกสนั่นมันมีไว้ทำอะไรกันแน่ สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรามีประเด็นที่ถกกันสนั่นโซเชียลเกี่ยวกับเสาหน้าเซเว่นหลายคนคงอาจจะเคยเห็นแล้วอยากรู้ว่ามันมีไว้ทำอะไรมาฟังได้ในคลิปนี้ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าเรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ โซเชียลถกสนั่นเสาหน้าเซเว่นมีไว้ทำอะไรนั่งพักก็ไม่ได้พิงก็ไม่สบายงานนี้เฉลยแล้วบอกเลยว่ารู้แล้วอ๋อเลยน้องไม่ได้เรียกว่าเสาด้วยน้องมีชื่อเรียกของน้องเองด้วยนะจ๊ะ เมื่อวันที่สามธันวาคมที่ผ่านมา Facebook ผู้บริโภคได้โพสต์ภาพเสาหน้าร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ระบุว่ามีหลายคนสงสัยว่าเสานี้มีไว้เพื่อประโยชน์อะไรซึ่งทางเพจก็เฉลยคำตอบว่า จุดมุ่งหมายของมันก็คือลดแรงปะทะจากอุบัติเหตุนั่นเองถ้าในทางการเรียกว่าสมอบกเวลาชนมันจะช่วยยกรถขึ้นทำให้ร้านดังกล่าวเกิดความเสียหายน้อยที่สุดนั่นแหละจ้าแต่บางคนเอาไว้ล่ามโซ่จักรยานซะงั้นก็มีนะจ๊ะอิอิ ด้านเว็บไซต์ วี อาร์ ซี พี ก็ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับเสาดังกล่าวว่าเสานั้นก็คือสมอบกเป็นอุปกรณ์ป้องกันรถยนต์พุ่งชนร้านเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าและพนักงานและช่วยลดความเสียหายของอาคารและทรัพย์สินเสาสมอบกจะติดตั้งที่หน้าร้านสาขาที่สามารถจอดรถยนต์ได้และมีความเสี่ยงที่รถยนต์จะพุ่งเข้าชนร้าน ตามข้อมูลระบุว่าจากสถิติอุบัติเหตุรถยนต์พุ่งชนร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น สามปีที่ผ่านมาพบว่ามีมากกว่า สามร้อย ครั้งซึ่งมีมูลค่าความเสียหายหลายล้านบาทนี่จึงเป็นที่มาในการคิดค้นเสาสมอบกที่หน้าร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น จุดเด่นของเสาสมอบกก็คือต้นทุนต่ำก่อสร้างง่ายมีความคงทนสูงเคลื่อนย้ายได้ง่ายเมื่อรถพุ่งชนก็สามารถพลิกกลับมาใช้ใหม่ได้ทันทีเสาสมอบกจึงถือเป็นอุปกรณ์ความปลอดภัยที่สำคัญของร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น นั่นเองนะจ๊ะ หลักการทำงานของเสาสมอบกก็คือชนพับล็อกเมื่อรถยนต์พุ่งชนเสาสมอบกแรงชนจะทำให้ฐานสมอบกยกรถให้ลอยขึ้นโดยฐานสมอบกจะล็อกติดกับพื้นหน้าร้านแรงกดจากน้ำหนักรถจะเพิ่มแรงเสียดทานระหว่างรถกับฐานสมอบกจึงทำให้รถหยุดได้ ขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จากกระปุกนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ถูกเฉลยออกมาแล้วนะครับที่หลายคนอาจจะสงสัยว่าเสาที่ตั้งอยู่หน้าร้านเซเว่นในบางสาขามันคืออะไรกันแน่สรุปแล้วมันก็คือสมอบกนั่นเอง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ